การค้ายางพาราของไทยประสบปัญหามากมาย ภาครัฐและเอกชนพยายามร่างนโยบายเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกร สำหรับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลายเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เข้ามาร่วมแก้วิกฤตยางพารา ด้วยการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเข้ามาเพิ่มมูลค่าผลผลิต โดยนำสารสกัดยางพารามาใช้ในผลิตภัณฑ์สุขภาพ และเครื่องสำอางมูลค่าสูงในเชิงพาณิชย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่า ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ ทีเซล มอบทุนให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัย Naresuan วิจัยและพัฒนาน้ำยางพารา ผลการศึกษาพบว่าเซรั่มส่วนใสของน้ำยางพารา มีสารสกัด เอช บี ซึ่งมีองค์ประกอบของสารที่มีคุณค่าต่อผิวมากมาย โดยเฉพาะสารที่ส่งผลต่อการฟื้นฟูผิว ซึ่งสามารถนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีเอกลักษณ์ และผ่านการพิสูจน์จากนักวิจัยในมหาวิทยาลัย โดยสารผ่านการทดลองใช้จริงแล้วว่าไม่ทำให้ระคายเคือง รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รพีพันธ์วิทิตสุวรรณกุล จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเผยระหว่างการแถลงข่าว โดยระบุว่าการศึกษาสารสกัดจากน้ำยางดำเนินมาหลายปีแล้ว เมื่อสังเกตต้นยางในบริเวณที่ถูกกรีด จะพบว่ามีกระบวนการทางชีวเคมี เพื่อสร้างเนื้อเยื่อใหม่ซ่อมแซมตัวเอง เมื่อศึกษาและทดลองจึงพบคุณสมบัติที่แฝงในสารสกัด ซึ่งมีสารหลายชนิดที่พืชหายากชนิดอื่นไม่มี ดอกเตอร์นเรศ ดำรงชัย ผู้อำนวยการทีเซลเปิดเผยว่ายังไม่พบการจำหน่ายสารสกัด เอช บี ในระดับนานาชาติ สำหรับราคาจำหน่ายจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท โดยโครงการจะรับซื้อน้ำยางสดจากเกษตรกรที่ผ่านการรับเลือกแล้ว ในราคาสูงกว่าตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสัดส่วนการใช้น้ำยางสด สามร้อย ลิตร ผลิตสารสกัดได้ หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลกรัม ดอกเตอร์นเรศยังเปิดเผยว่าไทยมียอดขายเครื่องสำอางในประเทศมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ทำให้หน่วยงานเห็นโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดยางพาราในไทยไปด้วย ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน